จริงๆ แล้วภาษาที่เป็นฝันร้ายของนักออกแบบทั่วโลก คือภาษาไทยค่ะ เพราะนอกจากพยัญชนะยังมีสระและวรรณยุกต์ที่ลอยอยู่รอบตัวอักษรทำให้การจัดวางในกราฟิกหรือ typography layout ต้องใช้ความละเอียดสูงมากกว่าภาษาอื่น อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ หรือภาษาเกาหลีที่สมมาตรกว่าเราเยอะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เรามักเห็นงาน Text Experimental หรือ Layout เจ๋งๆ แบบต่างชาติน้อยมากในงานไทย สุดท้ายนะคะ เอิญว่ากราฟิกหลายท่านเนี่ย มักจะกลับไปใช้การจัดวางแบบเดิมๆ หรือไม่ก็ถอดใจไม่เอาละฉันไม่ทำอีกแล้ว แต่จริงๆ แล้วเราทำได้ค่ะ ลองมองไปที่โลกของ Title Treatment นะคะ การออกแบบตัวอักษรที่ใช้เป็นชื่อเรื่องในโปสเตอร์หนัง ปก เอ็ม วี เกมโลโก้ มีศิลปินไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่หลงใหลไปกับงานประเภทนี้ โดยผลงานที่อาจผ่านตาอยู่ทุกวันนะคะ กับผลงานการออกแบบ Title Treatment ในโปสเตอร์หนังอย่าง Jurassic World Spider-Man Venom และเรื่องอื่นๆ มากกว่า พัน ผลงานเลยนะคะ โดยคุณใหม่ชนชนก กับเจ้าของช่องเทิร์นไทย งาน Title Treatment นี้แสดงให้เห็นถึงการใช้ภาษาไทยอย่างสร้างสรรค์ ทะลุกรอบและกล้าหาญมากเลยค่ะ เป็นหลักฐานชัดนะคะว่า typography ภาษาไทยเนี่ยสามารถสื่ออารมณ์ความมัน หรือแม้แต่แนวคิดของหนังและเกมได้เทียบเท่างานต่างประเทศเลย เห็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆ อยากลองทำ Title Treatment กันดูสักครั้งไหมคะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจงานในสาย Title Treatment สามารถเข้าไปชมผลงานหรือ support ผลงานของคุณไม้ได้ที่บ้านรุ้งเทิร์นไทยได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย